1 2 3ว้าว เป็นไงเยี่ยมไหม
บอกได้
เกาะได้
เอาวางไว้ก่อน ลุงเอกวันนี้ต้องเรียนแล้วใช่ไหม
ครับผม ได้แล้วอ้าวระวังนะไบเกอร์ตีขาไปเลย น้องเอยตามไป
ที่ข้างบ้านเนี้ยหนูก็มาตีขา
ตีขา
แล้วก็ก้าว
เหนื่อย
โดดลงไปนะคะ
ไปดูกันเลยไหม
โอเค1 2 3
เฮ้ย เตะตีขาโชว์ดิ ไหนทำไงแล้วว่ายไปให้ดูหน่อย เดี๋ยวบิ๊กไบเกอร์ทำแล้ว
เอ๊ะหัว ถ่ายรูป
อุ้ยโอ้โห โอ้โหทำได้แล้วไหนตีมาฝั่งนี้สิ ไหนตีมาฝั่งนี้ อ้าวขึ้นมาแล้วเหรอทำอะไรครับ
จะดำน้ำ
เฮ้ยอ้าว โอ้ ไหนดำน้ำมาให้ดูหน่อยสิ
เอ้ยน้องเอ๋ยเอ้ย
โอ้ไหนดำน้ำตีขาไง
ตรงๆสิ ไม่ได้
โอ้โห ระวังหัว
พี่ ไปเจอมา
พี่ไบเกอร์มั่งเลยพี่ไบเกอร์
เอาตัว
ไม่ต้องกลัว
เอา
พี่ไบเกอร์มุดเข้าไป1 2 3มุดไปเลยมุดสิมุดเอาไม่ใช่พี่ไบเกอร์ถือให้น้องเอย พี่ไบเกอร์ไปหยิบอันนั้นมา น้องเอยตีขาให้เพื่อนๆดูสิ กระโดดท่าอะไรคราวนี้จะกระโดดท่าอะไร
ถ้าเต่า
ท่าเต่า เต่ากระโดดยังไงอ่ะ1 2 3โอ้ พี่ไบเกอร์มั่ง พี่ไบเกอร์มั่ง
สองคนเลย
เอาท่าไหนไหนเอ้ยตีขาได้ดำน้ำ1 2 3ไปตีขาเอา
ลูกเอกลง
ฮะ น้องไบเกอร์ลงเลย ลงเลย1 2 3แมว <laughs> เฮ้ย เอาตีขาไป เอาพี่ไบเกอร์ตีขาไป พี่ไบเกอร์ไปหยิบอันนั้นมา พี่ไบเกอร์ไปหยิบอันนั้นมา โอ้น้องเอยไปหยิบสีเหลืองมา ไหนว่ายน้ำไปหยิบสีเหลืองมา พี่ไบเกอร์มาทางนี้ลูกเร็วมาทางนี้มาทางนี้ พี่ไบเกอร์หยิบอันนี้มา เอาดำน้ำไป ทำได้เนี่ยไม่กลัวแล้ว เอาอีกวะ เอาพี่ไบเกอร์ไปหยิบสีเหลืองมา1 2 3 โอ้โห เออ เอาอีกเหรอ เอาท่าอะไรต่อไป ท่าอะไร เออไม่เอาอย่างนั้นนะอุ้ยไม่เอาสิลูก
น้องเอ้ยกระโดด
อ่ะหนึ่งสอง โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ น้องเอ๋ยว่ายน้ำไปเอาห่วงยางอันนั้นมาได้สีส้ม ไหนลูก เอ้ยดำน้ำได้ด้วยนะเอาให้น้องเอ๋ยอันนึง
เดี๋ยวฮะ
ไป ไปเอาว่ายตีขาไป
ไม่ใช่
น้องเอ๋ยตีขามา ตีขามา
ขอ
ทำอะไรอีก ยืนตรงนั้นนะระวังลื่นหนึ่งสอง น้องเอ๋ยตีขาไป มันติดเหรอ ยังมีอะไรอีก
One, two, three, let's go.
โอ้โหไม่กลัวเลยเว้ย ไม่กลัวเลย อ้าวปลาขึ้นกันได้แล้ว
มาคือ ขอ5 ทีได้ไหม
5 นาทีนั้นมัน10 นาที พี่เกอร์ด้วย นั่นน่ะ เข้าใจทำ
พ่อดูเออนะ
ดูอะไรอีกอะ
นี่ตอนเย็นแมวไหม
เออได้ฮะ
ตอนเย็นแมวไหม
ดูที่ เฮ้ย <laughs> โอ้เป็นไงมั่ง เย็นไหม เย็นเย็นสบาย
One, two, three, four.
อ้าว เดี๋ยวเตรียมพอได้แล้ว เย็นไหม
เอ้ยกระโดดได้เลย
เย็นนะ ไปทางไหนอีก
ทางนี้
ไหน ตีขาไปสิ
ช่วย
เอาตีขาไปสิตีขาไป
ตีขา
เออ
น้องเอยตีขา
ไบเกอร์ตีเอ้ยมา เอ้ยตีขาไปหา อานบสิ โอ้น้องเอ้ยลาเพื่อนๆก่อนยังไงพูดว่าไง เฮ้ย
กด subscribe อยู่กับแท็
กดอะไรอีก
ว่าก
ติดตาม
ดถึงกันปะ
เหนื่อยเหนื่อย
กดการดิ่งติ้งติ้วเลยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่ไบเกอร์บ๊ายบายด้วย บาย บ๊ายบาย อ้าว <laughs> โอ้โห